สวัสดีค่ะ วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทมาแล้วจ้า วันเสาร์ที่ 26 มิถุนายน 2564 วันสุนทรภู่วันภาษาไทยด้วยค่ะ แล้วก็ มาช้อปปิ้งออนไลน์สำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอ3ตะกอสีดำนะคะ ตัวพื้นท้องผ้าสีดำแต่ว่ามัดหมี่ที่เป็นดอกทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่จะให้ชมนะออกเป็นสีขาวทั้ง4ผืนนะคะ เป็นดอกพิกุลมี2ผืน เบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3เบอร์4จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่โฮก็เลยอยากจะบอกทุกท่านว่าถ้าสนใจนะคะช้อปปิ้งมาได้เลยสำหรับลายดอกพิกุลนะคะ เบอร์1นี้จะเป็นขั้นหมี่อยู่ที่4นะคะ เห็นไหมคะ1 2 3 4 แล้วก็จะเป็น ชัดๆเป็นดอกพิกุลขั้นอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชมเนื้อผ้าท้องผ้าแล้วก็เจือยของเบอร์1ค่ะ ซึ่งแตกต่างกันกับเบอร์2นะคะ เดี๋ยวให้ชมหลายๆมุมเพราะว่า ช้อปปิ้งออนไลน์ก็แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะอ่อนนุ่มพลิ้วงดงามกว่านี้ถ้าน้องแพทไปอาบน้ำยานะคะ นุ่งสดใส่เข็มขัดสวมใส่ไปได้เลยค่ะ เพราะว่าจะพยายามนำผ้าไหมที่มาโปรโมทในช่วงหลังเป็นผ้าไหมสวมใส่ในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องไป อัดกาวให้ร้อนเพราะผ้าไหมเนี่ยสวมใส่เย็นสบายค่ะ นุ่งสดเลยค่ะ แล้วชมผืนที่2เป็นลายดอกพิกุลทอขั้นหมี่นะคะ6ถึงจะออกเป็นดอกพิกุล ที่นี่ค่ะ ให้เห็นชัดๆนะคะ ถ้าบรรยายผิดขออภัยเพื่อจะให้รู้ว่ามันแตกต่างกันนะคะ น้องแพทอาจจะไม่ใช่ผู้ทอผ้าไหม แต่น้องแพทพยายามนำมาประชาสัมพันธ์เท่าที่ได้นะคะ นี่ค่ะลายดอกพิกุลค่ะ เป็นลายเอกลักษณ์ของตำบลตากุอำเภอขวาวศรีนครินทร์ค่ะ นี่ผืน2นี่สวยเลยค่ะสำหรับเจือยค่ะ เสน่ห์ของผ้าไหมเนี่ยเวลาที่เขาทำให้เราเลือกสนใจเนี่ยเจือยก็มีส่วนนะคะ เพราะว่าเจือยนี่สามารถนุ่งสดได้นะคะ น้องแพทก็จะไปอาบน้ำยา มันก็จะพลิ้ว พลิ้วแล้วนุ่มนะคะ แล้วก็เย็บริมให้สวมใส่ได้ นะคะ สบายๆเลยผ้าไหมนะคะ บางท่านอยากจะบอกว่าเอาไปอัดกาวจริงๆการอัดกาวเนี่ยทำให้ใส่ผ้าไหมแล้วร้อนค่ะ ก็เลยพยายามนำผ้าไหมที่ ใช้ในชีวิตประจำวันของคนสุรินทร์และทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถสวมใส่ได้แล้วก็และราคาเบาๆค่ะ ที่สามารถซื้อได้ในราคาที่คุณพอใจนะคะเดี๋ยวเรามาชมผืนที่3เป็นผ้าไหม มัดหมี่โฮต่อนะคะ โฮนะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ที่เป็นราชินีผ้าไหมสุรินทร์สำหรับเบอร์ที่3นะคะมี นี่ค่ะ ซึ่งจะมี2แบบให้เลือกนะคะ ความถี่ของการมัดหมี่เนี่ยก็อยู่ที่ว่าคนทอนะคะ อันนี้ค่ะเบอร์ 3 จะเป็นแบบนี้นะคะ จะ ลักษณะของการมัดหมี่ ตรงที่เป็นลายยาวๆเนี่ยบางทีท่านก็จะเรียกว่าลายน้ำไหลจริงๆคือผ้าไหมลายโฮเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์ของ การทอผ้าไหมในเขตอีสานแถวสุรินทร์นะคะศรีสะเกษบุรีรัมย์นะคะชาติพันธุ์ เชื้อสายขแมร์เนี่ยแหละค่ะถือเป็นเอกลักษณ์ของลายมัดหมี่สุรินทร์เลยนะคะ คำว่ามัดหมี่ก็ถือว่าเป็นกรรม โฮเนี่ยถือว่าเป็นคำในภาษาเขมรเป็นชื่อเรียกกรรมวิธีการผลิตผ้าไหมประเภทหนึ่งที่สร้างลวดลายขึ้นมาจากกระบวนการมัดย้อมเส้นไหมให้เกิดนะคะสีสันและลวดลายต่างๆแล้วนำมาทอเป็นผืนผ้าซึ่งตรงกับคำว่าผ้าปูมในภาษาไทยนะคะมัดหมี่เนี่ยในภาษาลาวนะคะมัดหมี่เนี่ยเป็นภาษาลาว ชมเบอร์3เนาะแล้วเรามาชม เบอร์4กันต่อในความแตกต่างของเบอร์3เบอร์4น้องแพทให้ทุกท่านเลือกช้อปปิ้งตามใจเลยว่าจะช้อปปิ้งเบอร์ไหนที่สำคัญคืออยากจะบอกว่าต้องโทรมาจองก่อนเพราะว่ามีบางท่าน ดูแล้วตัดสินใจช้าอีก 3-4 วันเนี่ยไม่มีแล้วค่ะนะคะผ้าไหมน้องแพทโพสเนี่ยจะขายไม่เกิน3วันนะคะ นอกนั้นก็จะนำคืนกลับไปหาแม่ค้าถ้าไปชมคลิปเก่าๆก็ไม่เป็นไรค่ะชมกันเพลินๆในลายของผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นมัดหมี่โฮผืนที่4นะคะเห็นไหมคะว่าลายจะใหญ่กว่าผืนที่3นะคะ เห็นไหมคะการทอนี้เนื้อจะแน่นมากเลยเพราะว่าเป็นการทอชนิดใช้เส้นไหมน้อยส่วนในสุดของเส้นไหมในการทอผ้าให้เป็นมัดหมี่เนื้อแน่นนะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยว ตัดสินใจนะคะชมกัน 1 2 3 4สำหรับผ้าไหมมัดหมี่ที่จะใช้ไปในงานสีดำที่นุ่งสดได้เลยค่ะไม่ต้องไปตัดไกด์แพทแนะนำเพราะว่านุ่งสด ผ้าไหมจะสวมใส่สบายไม่ร้อนแล้วก็มีเจือยที่สวยงามสำหรับผืนที่4นี้นะคะสำหรับ1ถึง4นี้ราคาเท่ากันหมดค่ะเป็นราคาเบาๆค่ะคุณซื้อได้ไกด์แพทอำนวยความสะดวกส่งถึงบ้านท่านนะคะตัดสินใจติ๊กตอกติ๊กตอกชมกันด้วยแล้วก็ตัดสินใจด้วยเอ๊ะเอาผืนไหนดีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เวลาโทรหาไกด์แพทนะไกด์แพทเป็นผ้าไหมโฮสีดำไม่ใช่ค่ะไกด์แพทผ้าไหม สีดำเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะเนี่ยคุยกันแล้วจะง่ายเนาะแพทถึงพยายามใส่เบอร์เพราะว่าบางท่านอาจจะไปชมคลิปเก่าๆหลายปีมาแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ ย้อมสีเคมีสีดำสำหรับตัวท้องผ้านะคะแล้วเชิงออกมาเนี่ยเป็นออกขาวนะคะสนใจ นะคะราคาพร้อมอาบน้ำยาเย็บ อาบน้ำยาแบบโบราณ จะพลิ้ว นุ่มใส่สบายนะคะพร้อมกับเย็บริมให้ท่านนะคะแล้วก็ส่งถึงบ้านท่านทั้งประเทศไทยราคา 1,939 บาท 1,939 บาทค่ะ บริการนี้เต็มที่จัดเต็มสำหรับช่วงหลังน้องแพทอำนวยความสะดวกให้สนใจ 081-257-1709 081-257-1709 ค่ะ ติดต่อไกด์แพทรับสายเองส่งเองทำเองทุกอย่าง ตัดต่อเองตอนนี้แขนก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ต้องการให้ท่านได้ช้อปปิ้งนะคะ อย่าลืมกดถูกใจในคลิปด้วยนะคะ เป็นเครื่องหมายโป้งข้างบนนะ ขอบพระคุณค่ะ